นะ แต่ที่ต้องลุ้นกันอย่างเป็นทางการก็คือการประชุม JBC ตอนนี้คณะกรรมการชุดเล็กก็ประชุมกันเพื่อหาข้อสรุปนะครับ ที่ประเทศมาเลเซีย ก่อนที่ประธาน GBC ของทั้งสองฝั่งเนี่ยจะไปประชุมกันในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ เพื่อหาข้อสรุปนะ เป็นคณะกรรมการชายแดนร่วม รัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองประเทศเนี่ยจะเป็นประธานร่วมนะครับ แล้วก็มีผู้สังเกตการณ์ทั้งจีน แล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ นะ อันนั้นก็ลุ้นกันไป คือประชุมอะไรก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้กับเขมรเนี่ยมันเลยเถิดความไว้วางใจไปแล้วอะนะ ก่อนหน้านี้ละเมิด MOU 600 กว่าครั้ง เมื่อวานนี้ก็เข้าไปรื้อรั้วลวดหนามหีบเพลงที่ช่องอานม้านะครับ เพราะถ้าจะให้ไว้ใจเขมรเนี่ยนะ มันไว้ใจไม่ได้ละนะครับ จะประชุมอะไรก็ติดตามข่าวสารไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนะ ไว้ใจไม่ได้แล้วนะ ไว้ก็ประชุมกันไปตามกรอบตามวาระนะครับ ส่วนจะให้ไว้ใจ 100% ไม่มีทางหรอกนะ ทำกับประเทศไทยขนาดนี้ เมื่อวานนี้มันยังไปไอ้รื้อรั้วเลยที่ช่องอานม้า เห็นไหมครับ มันไม่มีกฎกติกาหรอกประเทศเขมรนะ ดูฮุนเซนมันเป็นนายกเนี่ยนะ มันมีกฎกติกา มีระเบียบที่ไหนนะ อยากจะปลดใครก็ปลด อยากจะตั้งใครก็ตั้งนะ ดูไอ้น้องทีเนี่ยมีข่าวว่าจะเอาหลานสาวนะ หลานสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป เป็นหลานผู้หญิงเนี่ยนะ คือประเทศเขมรเนี่ยมันแล้วแต่อารมณ์ฮุนเซนนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอ้อะไรอะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎระเบียบกฎเกณฑ์อะไรทั้งนั้นแหละ นี่มันจะเอาหลานนะ เนี่ยมีคลิปโผล่ออกมา เห็นไหมครับ นะ นี่หลานมันหน้าตาแบบเนี้ย คือมันเห็นละ <coughs> เรื่องของเรื่องมันเห็นไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ย ฮุนมาเน็ตนี่ไม่ค่อยได้ความนะ ฮุนมาเน็ตนี่มันเป็นลูกกระจ๊อกนะ เป็นลูกกระจ๊อกพ่อนะ มันดูไม่ค่อยได้สี่ได้แปดอะ ไอ้ฮุนมาเน็ตมันก็ไม่ได้อยากเป็นเหมือนพ่อมันเท่าไหร่หรอกนะ แต่มันจำใจพ่อมันบังคับนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเอาไอ้หลานสาวมาเป็นนายก เป็นนายกหญิงคนแรกของเขมร แล้วก็อายุน้อยที่สุดนะ แม่งส่งต่อยันหลานเลย ผมบอกแล้วครับ คือฮุนเซนเนี่ยมันกะส่งต่อยันหลานยังเหลนยังโหลนเลย กะส่งต่ออย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยจะเอายังไงกับเขมรเนี่ยมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาระของลูกหลานของเราในอนาคตนะ ลองจินตนาการดูสิฮะ ลูกหลานของคนไทยเนี่ยนะ ต้องไปคบกับเขมรเนี่ยนะ ไม่รู้จะโดนมันแทงข้างหลัง ไม่รู้จะโดนมันหักหลังวันไหนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปไว้ใจไว้เจออะไรประชุมอะไรเนี่ย อย่าไปถือว่าเป็นสาระเลยครับ มีที่ไหนที่ละเมิด MOU 600 กว่าครั้ง ไทยแม่งก็ยอม ยอม ยอม ยอมนะ ยอมจนมันมาสร้างไอ้บ้านอยู่ที่ช่องอานม้า ก็ต้องโทษรัฐบาล โทษทหารชุดที่ผ่านมาด้วยนะครับ อยู่ๆ มันไม่ใช่ว่ามาบุกรุกช่องอานม้านะ ไอ้อนุสาวรีย์ตาอมอะ ศาลาตาอมอะ หมู่บ้านกว่า 80 หลังอะ มันไม่ใช่ว่ามาสร้างเดือน 2 เดือนนี่นะ มันสร้างมาหลายปีแล้ว แล้วปล่อยมันขึ้นมาได้ไงนะ พอถึงเวลาจะไล่มันกลับไปเนี่ยมันเหนื่อย มันวุ่นวาย เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไม่ให้มันขึ้นมาตั้งแต่ต้นนะครับ โอเคนะ อันนี้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังพูดถึงเรื่อง GBC เนี่ยอย่าไปไว้ใจนะ พวกโลกสวยบอกว่าผมรหัสแยกแยะการเมืองกับกีฬา ไปบอกเขาทำไมว่าซีเกมไม่ต้องมา แล้วมึงจะมาหาพ่อมึงเหรอสถานการณ์แบบนี้นะ ตอนแรก 1,500 คน ตอนต่อมาลดลงมาเหลือ 50 กว่าคน มึงจะลดลงมาเหลือ 50 ทำไม มึงไม่ต้องมานะ ล่าสุดเนี่ยนะ ดูสิ เนี่ยข่าวไทยรัฐเนี่ยนะ นะ ดูนะ ดูนี่ดูนี่ ให้ดูนี่ก่อน นี่เพจดราม่าแอดดิกรายงานครับ นะ ดราม่าแอดดิกรายงาน ดราม่าแอดดิกรายงานนี่เป็นภาษาเขมรนะ อ่านไม่ออกหรอก แต่เพจเขาบอกว่า ตอนนี้ฝั่งเขมรเริ่มโอดครวญ นะ ที่ฮุนเซนสั่งกลับประเทศ พอกลับไปถึงไม่มีงานทำ เงินก็ไม่มี แถมดอกเบี้ยเงินกู้ยังต้องจ่ายเหมือนเดิม เห็นไหม ขนาดคนในประเทศมัน มันยังหลอกเลยนะ นักเขมรแดงมันก็หลอก คนในประเทศมัน มันก็หลอก แล้วมันจะเอาอะไรมาไว้ใจกับประเทศไทย วันนี้คนไทยต้องเด็ดขาด มึงอย่าหน่อมแนมใช่ไหมนะ เขมรเนี่ยมันคิดแต่เรื่องผลประโยชน์นะครับ มันไม่สนใจหรอก ถ้ามึงจะคบกับเขมรเนี่ย มึงต้องคบไปยันชั่วลูกชั่วหลานเลยนะ เพราะเมื่อกี้เห็นหรือยัง มันจะเอาหลานสาวมาเป็นนายกอีกแล้ว อีกหน่อยนะ ลูกหลานคนไทยนะ ไปคบกับเขมรนะ ก็เสียเปรียบมันหมด คนดีคบกับโจรยังไงแม่งก็เสียเปรียบ <coughs> ยังไงแม่งก็เสียเปรียบ ไม่มีทางชนะหรอกซะด้วยซ้ำไป ถ้าไทยไม่เปลี่ยนวัฒนธรรมของนี่คนไทยนะ ซึ่งมันต้องปลูกฝังแต่เด็กๆ เนี่ยผมก็ปลูกฝังลูกหลาน ปลูกฝังหมดอะ ไม่สนหรอกนะ บอกคำเดียวเลย ห้ามไว้ใจเขมรเด็ดขาดนะ เด็ดขาด คำไหนคำนั้น ไม่มีหน่อมแนม ห้ามโลกสวยกับเขมรนะ ห้ามไปใช้คำว่ามนุษยธรรมสุภาพบุรุษเนี่ยนะ ใช้ที่อื่น ห้ามใช้กับเขมร จบไหม มันต้องชัดเจนไอ้ห่า พวกมึงก็หน่อมแนมกันไป ใช้ไม่ได้ GBC เนี่ยนะ มึงคุยไปเถอะนะ คุยไปเถอะ เดี๋ยวแม่งก็ละเมิดอีก ขนาดประชุมกัน ขนาดอะไรนะ ไอ้ทหารในพื้นที่ RBC แม่งเขาเรียกอะ ประชุมกันเสร็จแล้วนะ ประชุมกันเสร็จแล้วเนี่ย แม่งยังจะมารื้อรั้วอะไร ลวดหนงลวดหนาม เห็นไหมครับ คือมึงเอาอะไรไปไว้ใจมัน มึงอย่าโลกสวย ไอ้พวกโลกสวยเนี่ยนะ ไปเล่นขายของที่อื่น จำไว้จนวันตายเลยนะ ประเทศไทยเนี่ยต้องทำอนุสาวรีย์ของทหารที่สูญเสีย ของชาวบ้านที่สูญเสียนะ ขึ้นที่อีสานใต้ <coughs> เชื่อผม มันจะเป็นอนุสาวรีย์ที่เตือนให้ลูกหลานไทยเนี่ย พึงระลึกอยู่เสมอ ว่าไว้ใจเขมรไม่ได้ มันเคยยิงเซเว่น มันเคยยิงโรงพยาบาล มึงต้องเขียนลงไปในหนังสือเรียนของเด็กนักเรียนเลยนะ ให้เรียน ให้เรียนนะ ไอ้พญาละวงละแวกกับเด็กไม่ทันหรอกนะ มึงเอายุคนี้แหละ อนุสาวรีย์นี้จะใช้ได้อีกหลายร้อยปีนะ เราสูญเสียทั้งหมด 29 ศพ มีประชาชนผู้บริสุทธิ์ มีเด็ก เด็ก 8 ขวบ เด็ก 12 ขวบ เด็ก 15 ขวบ แม่ลูกมันก็ยิงนะครับ มึงเป็นอาชญากรสงคราม วันนี้กระแดะนะ ออกมาแถลงข่าว เขมรผิดหวังนะ ทุย ผิดหวังที่ไทยจะดำเนินคดีอาญากับคดีทางแพ่งนะครับ ผิดหวัง มึงกับกูเนี่ยมันเลยคำว่าผิดหวังไปไกลแล้วนะ มึงไม่ต้องมาทำเป็นพูดผิดหวังนะ คนไทยเนี่ยแค้นแล้ว เอาพูดตรงๆ กูแค้นแล้ว กูไม่มีทางยอมอีกต่อไปนะ มันเลยคำว่าผิดหวัง มันจะผิดหวังหาพ่อมึงเหรอ นะ มันเลยคำนั้นไปนานแล้วนะครับ สร้างอนุสาวรีย์ที่อีสานใต้ จบนะ มองการไกล หัดมีวิสัยทัศน์มองการไกล สร้างอนุสาวรีย์เชิดชูวีรบุรุษ ตอกย้ำความสูญเสียนะ แม่ลูกต้องตาย ชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ต้องตาย ปลูกฝังลูกหลานของคนไทยตั้งแต่วันนี้ ว่า ห้ามไว้ใจเขมร ส่วนเขมรมึงจะผิดหวังมึงจะไม่ไว้ใจกูก็เรื่องของมึงนะเรื่องของมึงแต่กูจะไม่ไว้ใจมึงอีกต่อไป นะไม่งั้นลูกหลานเราเนี่ยเสร็จเพราะไอ้ฮุนเซนมันมองการไกลมึงเข้าใจป่ะไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันมองการไกลมันจะเอาหลานเป็นนายกแล้ว <clears throat> ไทยแม่งยังมองแม่งข้างหน้านี่อยู่เลยนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยไอ้ฮุนเซนมันส่งต่อทางพันธุกรรมมันต้องชัดเจนนะก่อนที่จะเข้าข่าวเนี่ยผมตรงๆอยู่แล้วผมไม่อ้อมค้อมหรอกผม มันจบแล้ว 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 ชัดเจนนะ ไทยกับเขมรสำหรับผมมันจบแล้วมันจบแล้วนะ ผมเชื่อว่าก็ต้องมีคนแบบผมมาเยอะ นะซึ่งเราต้องการรุกไปข้างหน้ากริปเพนมึงก็ซื้อละ 19,500 ล้านบาทก็ภาษีของคนไทยนะเพราะนั้นมึงจะหน่อมแนมทำไมกริปเพนซื้อเรือดำน้ำเปลี่ยนสัญญาแก้ไอ้จากเครื่องยนต์เยอรมันมาเป็นเครื่องยนต์ของจีนนะเพราะนั้นเรือดำน้ำมากริปเพนมา ทุกอย่างมาหมดแล้วใจแม่งต้องได้ด้วยทุกอย่างมาหมดแล้วเหมือนแม่ทัพภาค2บอกถ้าคนไทยสามัคคีดุดันชัดเจนชาติไหนก็ล้มไม่ได้ อย่าว่าแต่เขมรเลยนะกริปเพนมาไอเรือดำน้ำมาอนุมัติแล้วเอาอีกซื้อมาอีก นะซื้อมาอีกสักชุดใหญ่ๆอ่ะ นะครับตีงูแม่งก็ต้องตีให้ตายว่ากันตามตรงนะไม่ต้องไปพูดจาภาษาดอกไม้หน่อมแนมที่ผ่านมาเนี่ยเสียหายหมดนะข้าราชการไทยไม่ทันเขมรนะต้องรอแม่งให้เขาตบหน้าแม่งไม่รู้จะกี่รอบถึงตื่นนะครับมันเสียหายเกินไปแล้วนะเกินใจจะอดทนไม่อดทนกับมึงอะนะโอเคนะชัดเจนนะครับเนี่ยทำมาเป็นแถลงผิดหวัง ผิดหวังหาเลยคนในประเทศมึงยังหลอกกันเองเลยนะทหารมึงไปเก็บศพเด็นะสงสารเขาชาวบ้านชาวช่องอ่ะนะที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงชาวบ้านเขมรนะผมว่าสงสารเขาอ่ะนะแล้วไอ้พวกอินเซอร์เนี่ยปากโดงปากดีเนี่ยนะโกหกแม่งแม้กระทั่งตัวเอง แม่งสุดยอดเลยว่ะ บอกว่าศพที่อยู่ในไอ้ชายแดนเนี่ยเป็นศพทหารไอ้ทหารไทยบ้านพ่อของมึงสินะบ้านกูในมาตรฐานไว้สื่อในมาตรฐาน รองทหารไทยหายไปคนเดียวเนี่ยสื่อมวลชนในประเทศไทยเนี่ยด่ารัฐบาลนะพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินตามหาเลยนะกูจะบอกให้รู้ บ้านมึงเนี่ยตายกันชิบหายวายป่วงแล้วก็มาโกหกตัวเองบอกว่าเป็นทหารไทย นะโอ้บ้านกูไม่เหมือนไอ้เฟรชนิวเขมรนิวให้ข่าวอวยฮุนเซนรับรางวัลไอ้ฮุนเซนทุยรับเงินสนับสนุนจากไอ้ฮุนเซนนะเนี่ยกูเนี่ยนะขายแหนมขายไส้อั่วนะครับขายของกินนะหาเงินมาดูแลทีมงานเป็นสื่อเป็นปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับไม่เลียใครใครทั้งนั้นน่ะนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย มันชัดเจนลองชาวบ้านหายไปคนหนึ่งเนี่ย ป่านี้เป็นข่าวใหญ่แล้ว บ้านเมืองเนี่ยหายไปเป็นพันนะยังหลอกตัวเองว่าเป็นคนไทยนะครับ โอเคนะชัดเจนนะเราไปทีละดอกก่อน ล่าสุด สถานทูตจีน ยืนยันนะฮะว่าที่มันมีข่าวว่าจีนบริจาคโดรนช่วยกัมพูชานั้นเนี่ย ไม่เป็นความจริงนะ ไม่เป็นความจริง ไม่เป็นความจริงจีนก็ไม่เอาเขมรละเพราะเขมรเนี่ยแม่งสันดานเห็นไหมไปคบอเมริกาไปเลียทรัมป์อยากให้ทรัมป์เนี่ยเป็นไอ้โนเบลสันติภาพ นะได้รางวัลโนเบลสันติภาพซึ่งปีนี้มันไม่ทันแล้วไอ้ทรัมป์ก็โดนไอ้เขมรหลอก คอยดูดิไอ้ทรัมป์กับฮุนเซนใครจะเหลี่ยมเยอะกว่ากันดีไม่ดีทรัมป์มาเสร็จฮุนเซนนะ เอาดิ เอาดิคุณผู้ชมไอ้แทงใครไอ้ฮุนเซนนี่เบอร์หนึ่งของโลกแล้วเรื่องความตลบตะแลงปิ้นป้อนเนี่ยเบอร์หนึ่งของโลกฮุนเซนเบอร์หนึ่งของโลกทรัมป์ก็ไม่ทันหรอกเอาพูดความจริง นะทรัมป์ก็ไม่ทันเห็นไหมขนาดจีนยังโดนไอ้ฮุนเซนหลอกเลย จีนยังโดนฮุนเซนหลอกเลย นะล่าสุดไอ้ฮุนเซนแม่งก็ไปหลอกทรัมป์อีกนี่มันก็เลียทรัมป์บอกว่าให้ทรัมป์ได้รับโนเบลสันติภาพเพราะนั้น จีนก็โดนหลอกวันนี้จีนไม่เอาเขมรชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับจีนไทยกับจีนก็เลยเปลี่ยนละเดี๋ยวเรือดำน้ำคงเสร็จเร็วขึ้นนะผมดูทรงแล้ว น่าจะได้ของแถมด้วยนะจีนคงจัดไอ้อะไรอะลูกเล่นในเรือดำน้ำให้ไทยเยอะขึ้นนะเผื่อมีปัญหากับเขมรนะเผื่อมีปัญหาเขมรโอเคนะชัดเจนคือพูดกับเขมรเนี่ยแม่งต้องเด็ดขาดอย่า แค่นี้ฮุนเซนมันก็รู้ทันแล้วว่ามึงในกระจอกนะ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยไอ้ทำไม่ทันฮุนเซนหรอกเชื่อดิไอ้ทำมันแค่เป็นประธานาธิบดีอเมริกานั่นเอง ลองให้ไอ้ฮุนเซนเป็นประธานาธิบดีอเมริกาดิโอ้โหโลกเนี่ยชิบหายนะฮุนเซนเนี่ยมันสุดยอดเพราะนั้นเดี๋ยวนั่น ก็ดูดินะเนี่ยทหารไทยออกมาบอกครับ ข่าวช่อง 7ที่ปราสาทตาควาย ตอนนี้ทหารเขมรเนี่ยนะอยู่ในปราสาทตาควายหิวข้าวไม่กล้าออกมาข้างนอกนะเพราะกลัวเหยียบกับระเบิดของตนเองที่วางเอาไว้ร้องทหารไทยเนี่ยช่วยส่งข้าวส่งน้ำให้หน่อยเห็นปะ เห็นยังเห็นหรือยัง มันไปอยู่ในไอ้ปราสาทตาควายแล้วมันออกมาไม่ได้เพราะกลัวเหยียบกับระเบิดตนเองเพราะตอนมันวางเนี่ยมันไม่รู้ใครวางมันวางมั่วมันวางเละเทะไปหมดนะเพราะนั้นเนี่ยมันออกมามันกลัวเหยียบกับระเบิดตนเองนะมันกลัวตุยอ่ะ จะมีหน้ากล้ามาขออาหารจากทหารไทยนะให้ส่งไปให้ไอ้ทหารไทยก็อย่าไปให้นะ โอ้ถ้ามึงมนุษยธรรมเนี่ยนะเอาไปให้ไอ้ทหารเขมรที่อยู่ข้างในไอ้ปราสาทนะ กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ อันนี้ว่ากันตามตรงนะครับทหารไทยอย่ารับมารักษาอย่าไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องอะไรทั้งนั้นน่ะนะอยู่หัดอยู่เฉยๆหัดอยู่เฉยๆไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปตอบรับไม่ต้องไปปฏิเสธคือ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นน่ะ เข้าใจไหม มันจะขอมารักษาก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องสนใจทำเป็นไม่ได้ยินอ่ะอ๋อไม่ได้ยินเว้ยฟังภาษาเขมรไม่ออกนะ ขออาหารก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะ จะไปพูดถึงอะไรจะไป ตอบโต้ทำไมนะครับนี่ผมได้ข่าวมานะว่าไอ้เมื่อวานเนี่ยที่ fake news เขมรมันปล่อยข่าวบอกว่าไทยเนี่ยนะจัดเครื่องบิน8ลำ GPS จะบึ้มบ้านฮุนเซน นะ บึ้มบ้านฮุนเซนปรากฏว่ากองทัพอากาศก็เลื่อนพิธีนะบรรจุเครื่องบิน8ลำนะ AT6 อะไรสักอย่างเครื่องบินติด GPS อ่ะเลื่อนบรรจุเลื่อนทำพิธีบรรจุเพราะกลัวจะไปเข้าทางเขมรหรือเปล่าที่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับจะไปเลื่อนทำไมนะบรรจุไปเลยนะให้มันขี้หดตดหายไปนะคืออย่าไปทำอะไรตามตูดเขมรนะมันปล่อยข่าวว่าจะบึ้มบ้านฮุนเซนเนี่ยข่าวอัปมงคลวันเกิดฮุนเซนเอาก็เรื่องของมันมึงอยากพูดอะไรมึงพูดไปเถอะนะมึงอยากพูดอะไรพูดไปกองทัพอากาศของเราก็ ทำพิธีเลยนะ ทำพิธีเลยนะ บรรจุเครื่อง AT6 จำนวน 8 ลำพร้อมกับระเบิดนะ นะ ทำไม เรื่องของกู กูจะซื้อ กูมีตังค์อะนะ ทำไม มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มาเสือกอะไร นะ ซื้อเยอะกว่านี้ซื้อไปเลย จะบรรจุทำพิธีทำไปเลย ไม่ต้องสนใจเขมร ทำไม กูจะซื้อทำไม กูมีเงินอะ ทำไม มันเป็นเหี้ยอะไร นะ มันเป็นเหี้ยอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจ เขมรนะจะพูดอะไรยังไงนะ ไทยต้องทำมากกว่า นะ ไทยต้องทำมากกว่า ชัดเจนนะครับ ตอนนี้มันแย่แล้ว คนเขมรแม่งก็ไม่มีกินแล้ว เชื่อไอ้ฮุนเซนนะ โดยไอ้ฮุนเซนหลอก ฮุนเซนนี่นะมันหลอกไอ้ทุกคนนะ มันหลอกไอ้ทั้งเขมรแดง พรรคพวกของมันในอดีตจำได้ไหม เขมรแดงตายไม่รู้จะกี่ล้านคน มันเอาเวียดนามมาลบนะ เพื่อให้มันมีอำนาจ มันหลอกทั้งคนของประเทศมัน มันหลอกทั้งจีน มันหลอกอเมริกา มันหลอกไอ้ทุกคนไอ้ฮุนเซนเนี่ย เพื่อผลประโยชน์ของมัน เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพอากาศ กองทัพบก กองทัพเรือไม่ต้องสนใจมันนะ จัดหนักจัดเต็มไปเลย เท่านั้นแหละนะ เนี่ยก็ขอร้องนะ อย่าไม่ใช่ว่าไปให้อาหารมันนะ ไม่ต้องไปให้มันนะครับ ไม่ต้องไปให้นะ ล่าสุดที่บุรีรัมย์นะครับ ที่อำเภอกระสัง ตำรวจจับบุคคลต้องสงสัย เป็นไอ้หน่วย BHQ อะ องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนอะ เนี่ย นะ นะครับ เนี่ยจับที่อำเภอกระสัง ไอ้องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนน่ะ BHQ อะ มันมาได้เมียที่ไทย ตอนนี้ก็ปฏิเสธ ไม่มีใครยอมรับหรอก มันปฏิเสธ มันปฏิเสธว่ามันไม่ใช่ไอ้องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน มันเคยเป็นแต่มันลาออกมาแล้วนะ เมียก็บอกว่าผัว เมียไทยนะ เมียก็บอกว่าไม่ใช่ เมียก็บอกว่าไม่ใช่ แต่เมียก็รู้สึกแปลกใจแล้วไปถามเมีย เมียก็บอกว่า เออ มันมีเงินมีทองใช้นะ ไปไปมามาฝั่งไทยกับฝั่งเขมรเนี่ย ไปไปมามาอยู่ตลอดเวลานะ มันก็ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่ มันแค่เคยเป็น มันลาออกแล้ว เชื่อไหม ผมไม่เชื่อ เนี่ยฮะ จับคือจับนะ วันนี้เนี่ยต้องเชือดไก่ให้ลิงดูนะ ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู โอเคนะ ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู หน่วย BHQ นะ ไม่ใช่บาร์บีคิว ไม่ใช่บาร์บีคอนนะ พูดซะหิวข้าวเลยเนี่ย จะเที่ยงเลยเนี่ยนะครับ นี่ฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นสายลับ สายลับจารชน เพราะฉะนั้นเอาให้หนัก เอาให้หนักนะครับ เอาให้หนัก เข้าสู่กระบวนการ คือมีเยอะสายลับเขมรเนี่ย พวกไอ้ใจกากแต่ปากเก่งมาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ทำตัวเป็นสายลับของเขมรนะ พวกนี้ต้องคอยสกรีนแล้วก็ไล่กลับให้หมดนะ ไม่สนใจนะครับ นี่ฮะ สายลับที่เขากำลังสอบกันอยู่นะ เขากำลังสอบกันอยู่นะ กำลังสอบอยู่นะ อย่าหน่อมแนมนะ เอามาไอ้สอบให้เข้ม ส่วนบักสุดโผล่แล้วครับ เนี่ยผมขึ้นพาดหัวไว้นะ บักสุดโผล่แล้ว ไปโผล่กับที่ปรึกษาของฮุนเซน คือไปซุกอยู่กับไอ้บักสุดนะ สายลับสุดเนี่ย ร่วมคณะที่ปรึกษาฮุนเซน นำของไปแจกจ่ายทหารผู้อพยพที่จังหวัดโพธิสัตว์ นี่ครับ ให้ดูภาพ บักสุดมาละ บักสุด เนี่ยบักสุด สรุปก็คือมันก็เป็นพอสถานการณ์สงบมันก็โผล่หัวออกมาแค่นั้นเอง ทางเขมรนับถือมันเป็นพระนี่ก็ กูก็ไม่รู้จะพูดคำไหนละพระเหี้ยอะไรยกไอ้อะไรนะพระอะไรที่แบบว่าไปยุยงให้คนฆ่ากันน่ะ พระอะไรบักสุดนะครับมันไม่ได้เป็นพระคนเขมรมันก็หูตาสว่างบ้างไอ้นี่มันทำผิดแม่งพระธรรมวินัยทำผิดหลักพระพุทธศาสนาหมดน่ะนะทำเป็นคือมันเอาตัวรอด มันมาบวชที่วัดไทยแล้วก็โดนคนไทยไล่ไปนะมันก็เลยไปด่าไทยเอาใจเขมรเอาใจฮุนเซน นะฮุนเซนก็เลยเลี้ยงมันไว้นะเพราะว่านิสัยเหมือนกันใช้งานได้คนตลบตะแลงปิ้นป้อนแบบนี้ฮุนเซนชอบเพราะว่าเอาไว้ใช้งานไง เอาบักสุดเป็นใช้งานมึงตั้งเป็นสังฆราชเขมรเลยฮุนเซนเชื่อกูนี่ นะฮุนเซนไอ้ตั้งไอ้บักสุดเนี่ยเป็นสังฆราชเขมรเลย นะเป็นสมเด็จสังฆราชเขมรเลยนะสกลมหาสังฆปรินายกของเขมรเลยนะเอาให้สุดมึงไปให้สุดนะครับ คนอย่างบักสุดเนี่ยนะ เป็นคนไทยนะแต่หัวใจเขมรอันนี้ก็ช่างแม่งมัน นะครับ นี่เรือดำน้ำที่เราซื้อกับจีนเนี่ยจีนเขาเราตกลงกันแล้วนะ เห็นไหมนี่เรือดำน้ำ เนี่ยเดี๋ยว ทำไมมึงจะนำเสนออีกไหมล่ะจะบึ้มบ้านฮุนเซนน่ะมึงนำเสนอไปเลยประเทศไทยจะยึดเกาะกงอ่ะมึงนำเสนอไปเลย ไอ้เฟรชนิวอ่ะนะ สื่อกากๆที่เรียกว่าเป็นสื่อเป็นกระบอกเสียงของฮุนเซนอยู่ใต้ตีนฮุนเซนทั้งนั้นเนี่ยนะ ไอ้เฟรชนิวอ่ะมึงนำเสนอเลยบอกไอ้เรือดำน้ำไทยเนี่ยอีก2 ปีกว่า อีกประมาณเกือบ3 ปีอ่ะจะบึ้มบ้านฮุนเซนบึ้มบ้านฮุนมาเน็ตมึงนำเสนอไปเลยไปมึงนำเสนอไปนะ ไอ้กริพเพนอีกชุดใหญ่เนี่ยอีก 2-3 ปีเสร็จเนี่ยนะจะซื้อไว้บึ้มบ้านฮุนเซนมึงนำเสนอไปดินะมึงเป็นสื่อโกหกอยู่แล้ว นะครับ โอ้นะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมมานำเสนอข่าวตามสไตล์ผมนะก็คือชัดเจน ชัดเจนไม่หน่อมแนมนะ ชัดเจนไม่หน่อมแนมสื่อไทยเองก็ต้องเป็นกระบอกเสียงเป็นปากเป็นเสียงกับประเทศชาติบ้านเมือง ผมเนี่ยคิดไปถึงยุคลูกหลานละ ไอ้ฮุนเซนมันยังคิดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเห็นไหมมันจะเอานายกหญิงอะนะเฮ้ยเขมรมึงเลือกตั้งยังวะ มึงเลือกตั้งยังไอ้ฮุนเซนมันจะเอาหลานเป็นนายกแล้วนะ เห็นไหมมันจะมีนะ มึงเลือกตั้งยังอ่ะฮุนเซนมันจะเอาหลานเป็นนายกแล้ว เห็นไหมมันมองการไกลเพราะนั้นเนี่ยไทยก็ต้องมองการไกลนะกองทัพก็จัดเรือดำน้ำไอ้เงินอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรน่ะ150,000 ล้านเนี่ยนะเอาไปจัดอาวุธมาอีกนะแบ่งครึ่งเลยเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจสักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ซื้ออาวุธ แล้วก็ไปดูแลทหารให้ดีนะเนี่ยเรามีอยู่150,000 ล้านตอนนี้นะแบ่งครึ่งเลย ครึ่งละ75,000 ล้าน ครึ่งละ70,000 ล้านเนี่ยเอาไปดูแลทหารแล้วก็ไปซื้ออาวุธอีก70,000 ล้านก็มากระตุ้นเศรษฐกิจให้เรียบร้อย ชัดเจนนะ เอาให้พร้อมเลยเพราะว่าอาวุธเนี่ยเวลามันซื้อมันไม่ใช่ว่ามันซื้อวันนี้มันได้พรุ่งนี้ มันใช้เวลา 2-3 ปีพวกอาวุธหนัก พวกอาวุธหนักเนี่ยมันใช้เวลา 2-3 ปีเพราะนั้นมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ เริ่มวันนี้เท่ากับว่า มีอนาคตไปอีก10 ปีเลยนะ คุณผู้ชมวันนี้ไทยเริ่มก็หมายความว่าเราจะมีอนาคตไปอีก10 ปี10 ปี เป็นอย่างน้อยนะ เราจะมีความมั่นคง คือถ้าไม่เริ่มวันนี้เนี่ย มัวแต่ชักช้าเนี่ย มันก็ไม่ทันการนะครับ ชัดเจนนะ โอเคนะ นี่คือข่าวสารล่าสุด ผมก็มาสรุปตามสไตล์ผม ผมไม่อ่านข่าวเข้าข้างเขมร ผมไม่เอาอ่านข่าวไปเข้าทางเขมรอยู่แล้ว คุณผู้ชมเชื่อผมเนี่ย ผมไม่ใช่นักข่าวที่ต้องไปเอาข่าวเขมรมาอ่านให้คนไทยฟัง มันต้องเอาข่าวเขมรเนี่ยนะ อ่านแบบรู้ทัน ให้คนไทยได้เท่าทัน ไม่หน่อมแนม ไม่มีคำว่าหน่อมแนม ไม่มีคำว่าโลกสวยนะ ชัดเจน ช่วงท้ายของรายการหากชื่นชอบทุกคนก็สนับสนุนผมได้นะฮะ ผมไม่ได้เป็นขี้ข้านักการเมืองคนไหนนะครับ ผมก็ทำมาหากินสุจริตของผมนี่แหละนะ วันนี้มีแหนมกับไส้อั่วแล้วกัน ถ้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจเข้ามา หรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์